สวัสดีครับมื้อนี้มาเที่ยวงานวัดครับผม ชมเที่ยว วันลอยกระทงครับ มีงานที่วัดกลางครับผมวัดกลาง พระประแดงครับ ชมบรรยากาศรอบๆเลยครับ
เพื่อความปลอดภัยของเรา แล้วก็มีสเปรย์ แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือส่วนศาลาการเปรียญ เพื่อความปลอดภัยก็ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วลงไปก็ฉีดสเปรย์ล้างมือ
ซึ่งมาถึงงานแล้วนะคะก็ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะก็อย่าลืมแวะมาตรงนี้นะคะเป็นการทำบุญลอยเทียนวันที่ประจำวันเกิดของท่านนะคะทำบุญเทียนประทีปกันไหมคะทุกบาททุกสตางค์ก็มอบให้กับทางวัดนะคะนำเงินหยอดใส่ตู้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะอธิษฐานจิตกันก่อนนะคะ ขอให้แสงแห่งดวงประทีปนี้นะคะนำพาชีวิตเราพบกับแสงสว่างพบกับความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง
มีของกินต่างๆครับ
ความสำเร็จพบกับความก้าวหน้านะคะ ท่านใดที่มีทุกข์ก็ขอให้ท่านหมดทุกข์ท่านใดที่มีสุขก็ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความ
มีแต่ของกินงานนี่